ต่อเนื่องเรื่องราวของการท่องเที่ยวกันเลยไปกันยาวๆนะคะความเข้มแข็งของวิสาหกิจชุมชนบ้านไม้ขาวตอนนี้คุณผู้ชมค่ะกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะหลังที่จะมีนักท่องเที่ยวนี่หลั่งไหลเข้ามาสัมผัสบรรยากาศริมหาดไม้ขาวส่งผลให้ธุรกิจรถสามล้อพ่วงข้างรับจ้างก็มีรายได้ที่สะพัดเลยนะพร้อมกับการสนับสนุนจากภาครัฐค่ะที่เร่งเสริมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการขยายตัวของการท่องเที่ยวเราไปแลกกันค่ะ
อ่า อ่า ครับผม ครับ อ่า ครับ
ฤดูท่องเที่ยวปีนี้เขาบอกว่าที่บริเวณหาดไม้ขาวตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะบรรยากาศเนี่ยเต็มเป็นไปอย่างคึกคักก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรถสามล้อบ้านไม้ขาวนี่
ครับผม มันที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
รถพ่วงไหมรถพ่วงมีหลังคา
ผวงข้างถ้าบ้านเราก็ผวงข้าง
พ่วงข้างมีหลังคานะก
อ่าครับผม็
เป็นไปอย่างคึกคักที
อ่า
เนี้ยก็มีพื้นที่รวมประมาณ30ถึง40 คนชาวบ้านที่นั่นนะก็ได้รวมตัวกัน
ที่ก็คือคนที่มาครับมีครับผวงข้างตามรอ
ใช่ก็คือ
อ่า
ชาวบ้านแถวนั้นนะเขารวมตัวกันประมาณ30ถึง40
ครับผม
คนนะมาขี่รถสามล้อพ่วงข้างรับส่งนักท่องเที่ยวพอรวมกันให้บริการสามล้อพ่วงข้างนะก็ทางนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางจากจุดจอดรถบริเวณสั้นเจ้าผ่านเส้นทางอุโมงค์ต้นยางที่สวยงามเพื่อที่จะไปที่จุดชมวิวที่ว่าในเลนจะมีจุดชมวิวที่ว่าเครื่องบินขึ้นเลยแล้วเราก็ถ่ายรูปนะก็อยู่ที่หาดไม้ขาวนะคะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายภาพถ่ายรูปโดยในช่วงวันหยุดมีจำนวนผู้มาเยือนสูงสุดถึง
ครับ ครับ อ่าครับผม
1,000 ต่อคนนี่เลยจ้ะ
นี่เมื่อแต่เดียวเห็นคือนั่นคือหาดไม้ขาวจุดแลนด์มาร์คสำคัญแล้วก็ว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจากความเข้มแข็งของการรวมตัวของชุมชนที่ต้องการที่จะสร้างรายได้และก็มีการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาเยือนแทนการเดินเท้าเพราะถ้าว่าเดินเท้าเข้าไปที่หาด
ค่ะ อืม อืม
มันอยู่ที่ประมาณ 1.5 กิโลเมตร
อืม
ก็เลยส่งผลกระทบในการว่าการนั้นชาวบ้าน มารวมตัวกันว่าเรารวมตัวไปส่งนักท่องเที่ยวว่านักท่องเที่ยวได้ไม่ต้องเดินหนังสบายกันสักนิดนึงไปถึงก็ได้ถ่ายรูปสวยๆเพื่อบางคนใส่ชุดสวยๆมาในวันนี้นะโดยเขาบอกว่ารายได้สูงถึงประมาณ5,000
อืม
ถึง 6,000 บาทต่อคนโอเคนี่ไม่ธรรมดา
ค่ะอุ้ย
โดยบางคนที่อาจจะไปว่าไม่ได้หน่อยก็แล้วแต่ว่าความขยันความได้กันไปนะร้านสะดวกซื้อ
อืม
ก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนี่คือร้านที่เพิ่มขึ้นนะครับนะที่นี่เขาบอกว่าอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือว่านักท่องเที่ยว ก็จะมีการตรวจสอบทิศทางลมก่อน
อ่าโอ้
ว่า เครื่องบินมาทางไหนอะไรเราจะไปดักท้ายตรงไหนเพื่อที่จะหาได้รูปสวยๆตามความต้องการ
ใช่ค่ะ อ่า
ก็คือว่าไปถ่ายรูปได้แต่ว่าอย่าไปก่อกวนหรือไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ ที่ส่งผลกระทบกับสายการบินด้วยนะครับนะ
ใช่แล้วค่ะหาดไม้ขาวก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของภูเก็ตนะถ้าไปภูเก็ตต้องไปหาดไม้ขาวไปถ่ายรูปริมทะเลกับเครื่องบิน
ครับ ครับ